สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องมหายุทธหยุดพิภพนะครับ ก็มาเจอกันในเล่มที่ 22 ในบทที่ 7 นะครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วลินต้งของเราก็ได้เข้าไปแก้ปัญหาให้กับเผ่ามังกร เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ลงไป เจอร่าง หนึ่งใช่ไหม เพื่อจะไปหาร่างหนึ่งเขาของ เพื่อไปเอาตราประทับเทวลิขิต รัตติกาลนะ ใช่ไหมใช่เลยเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับไปติดตามรับฟังกันต่อได้เลยนะครับ บทที่ 7 แก้ปัญหา ภายในความมืดมัวและงีบสนิทของตารางปีศาจหลินต้งเฝ้าดูร่างเพรียวบางกำลังเปิดตาเย็นชาขึ้นท่าทางของเขาเคร่งขรึมลง ยามนี้เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนถึงรัศมีพลังที่น่าสะพรึงกลัวอย่างไม่อาจบรรยายได้ค่อยๆแผ่ซ่านออกมาจากร่างบนบัลลังก์ รัศมีนี้ครอบคลุมไปทั่วตารางปีศาจและหอคอยจำนวนนับไม่ถ้วนที่เปล่งเสียงครวญครางออกมาน้ำเสียงที่ปล่อยออกมาจากภายในนั้นสั่นและหวาดกลัว ราชินีรัตติกาล รัศมีพลังสง่างามของนางยังคงอยู่แม้ผ่านกาลเวลาเป็นหมื่นๆปีแล้วก็ตามแต่เผ่ายี่มัวที่ทรงพลังและน่ากลัวก็ยังสั่นสะท้านต่อหน้านางสิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็คือพลังอันยิ่งใหญ่ของแปดเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตเป็นอย่างไร นี่คือรัศมีพลังของเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตโบราณเหรอลินต้องพึมพำกับตัวเองในดวงตามีอารมณ์ซับซ้อนนี่แค่ราชินีรัตติกาลคนเดียวยังน่าสะพรึงถึงเพียงนี้ยากจะจินตนาการได้ว่าจะเป็นอย่างไรเมื่อเจ้าแห่งตราประทับโบราณที่แข็งแกร่งที่สุดราชินีน้ำแข็งตื่นขึ้น เจ้าเป็นใคร ขณะที่ความสับสนไหลวนอยู่ภายในจิตใจของหลินต้งร่างผอมเพรียวบนบัลลังก์ก็ก้มหน้าลงดวงตาสีดำเย็นชาหยุดนิ่งบนร่างของเขาภายใต้การจ้องมองของนางเขารู้สึกได้ว่าคลื่นหยวนที่แล่นผ่านเส้นสายในร่างหยุดลงชะงัก ท่านผู้อาวุโสหลินต้งประสานมือเข้าด้วยกันทว่าก่อนที่เขาจะได้เอ่ยประโยคต่อไปราชินีรัตติกาก็พูดขึ้นอีกครั้งด้วยน้ำเสียงเย็นเยือก ไม่ว่าเจ้าจะเป็นใครคนที่บุกเข้ามาในตารางปีศาจจะต้องตาย เมื่อคำว่าตายเปล่งออกมาจากริมฝีปากของนางโซ่สีดำมากมายก็ทะลุออกมาจากมิติในทันทีเจตนาเข่นฆ่าที่ล้นเหลือยิงเข้าใส่ลินต้งด้วยความเร็วปานสายฟ้าลินต้งตกใจมากที่เหตุการณ์โจมตีของนางโหดเหี้ยมเพียงใดเขางุ้มมือตราประทับเทวลิขิตทั้งสองชิ้นปรากฏขึ้นลำแสงสีดำและเกลียวสายฟ้าแล่นออกมาเปลี่ยนเป็นลำแสงสองสายก่อร่างเป็นโซ่สีดำประกายสายฟ้าเบื้องหน้าของเขา ว้าว โซ่กระแทกอย่างเลือดเย็นบนโล่ที่สร้างขึ้นจากตราประทับเทวลิขิตทั้งสองขณะที่เกิดแสงพวยพุ่งขึ้นบนร่างของหลินต้งทุกอย่างเกิดขึ้นเพียงสองอึดใจก่อนที่จะเกิดการระเบิดสนั่นหวั่นไหววินาทีต่อมาโซ่สีดำก็พุ่งมาที่หน้าผากของหลินต้งภายใต้สายตาหวาดหวั่นของเขาทว่าเสี้ยววินาทีนั้นหินลึกลับก็เคลื่อนมาปรากฏตัวขณะที่โซ่สีดำกำลังจะเจาะหน้าผากของหลินต้งเสียงร้อนรนของเหยียนแผดลั่นออกมา หยุด กึก โซ่อยู่ห่างจากหินลึกลับเพียงแค่ปลายนิ้วก็หยุดชะงักในทันที อึดใจพวกมันก็หดกลับไปอย่างรวดเร็วร่างบนบัลลังก์ผุดลุกขึ้นน้ำเสียงของนางเจือด้วยความแปลกใจ เหยียนเหรอ เจ้ายังนิสัยเหมือนเดิมร่างเงาของเหยียนทะยานออกมาจากหินสืบทอดเขาจ้องไปที่ร่างราชินีรัตติกาที่อยู่บนบัลลังก์และพูดขึ้นอย่างช่วยไม่ได้หลินต้งฟื้นคืนสติแล้วรู้สึกถึงเหงื่อเย็นชุ่มไปทั่วแผ่นหลังเมื่อครู่เขาสัมผัสความตายไปอย่างเฉียดฉิวราชินีรัตติกาลมีจิตคิดสังหารผู้บุกรุกเช่นเขาทุกคน ข้าไม่คิดว่าเจ้าจะยังมีชีวิตอยู่ราชินีรัตติกาลมองที่ร่างเหยียนจากนั้นร่างของนางก็หย่อนตัวลงบัลลังก์อย่างช้าๆน้ำเสียงเย็นเยือกของนางเริ่มมีชีวิตชีวาเล็กน้อยเหยียนยิ้มเขาเหลือบมองหลินต้งแวบหนึ่งแล้วพุ่งตรงไปที่บัลลังก์หลินต้งลังเลครู่หนึ่งก่อนจะตามไปเมื่อเข้าใกล้บัลลังก์หลินต้งก็เห็นร่างมนุษย์ที่งดงามนางสวมชุดเกราะสีดำผมยาวสลวยทิ้งตัวลงมาดวงหน้านางนั้นงดงามนักประกายความมืดบริสุทธิ์วูบไหวในดวงตาซึ่งเป็นความมืดที่ไม่มีความชั่วร้ายเจือปนแต่เต็มไปด้วยความพิศวง ยากที่จะจินตนาการได้ว่ารัศมีพลังที่น่ากลัวที่ทำให้ตราปีศาจสถานสะเทือนจะพลุ้งพล่านออกจากร่างบอบบางของหญิงสาวตรงหน้านี้ ทำไมเจ้ามาอยู่ที่นี่แล้วเขาเป็นใครราชินีรัตติกาลมุ่นคิ้วมองไปที่เหยียนและเอ่ยถาม เขาเป็นผู้ครอบครองคนปัจจุบันของหินสืบทอดเหยียนตอบ ผู้ครอบครองไม่ใช่ผู้ถือครองเหรอเจ้ากำลังจะทำอะไรราชินีรัตติกาลถามเสียงต่ำหินสืบทอดเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของอาจารย์ของนางท่านปรมาจารย์ผู้สร้างดังนั้นท่านอาจารย์เท่านั้นจึงมีคุณสมบัติในการเป็นเจ้านายสำหรับคนอื่นๆแม้ว่าพวกเขาจะได้ไปก็ถือเป็นผู้ครองเท่านั้นทั้งสองคำอาจจะมีความคล้ายคลึงกันแต่มีความหมายต่างกันอย่างมีนัยระหว่างสองคำนี้ หลายปีที่แล้วที่ข้าไม่ได้เจอจอมยุทธที่มีความเกี่ยวข้องกับตราประทับเทวลิขิตเหมือนกับนายท่านดังนั้นไม่ใช่ปัญหาที่จะเรียกเขาว่าผู้ครอบครองมั้งเหยียนกล่าว อะไรนะ ใบหน้าเยือกเย็นของราชินีรัตติกาลเผยให้เห็นร่องรอยประหลาดใจเมื่อได้ยินประโยคดังกล่าวดวงตาสีดำมืดจ้องไปที่หลินต้งเต็มตาเป็นครั้งแรก โอ้ ตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน ตราประทับเทวลิขิตอัศนีเหรอ ราชินีรัตติกาสำรวจหลินต้งอย่างละเอียดก่อนจะพยักหน้าและพูดว่า ยากจริงๆ ราชันกลืนกินก็พยายามพึ่งพาพลังตราประทับเทวลิขิตกลืนกิน เพื่อดูว่าจะสามารถรับตราประทับเทวลิขิตรัตติกาลของข้าได้ไหม สุดท้ายเขาก็ล้มเหลว มุมปากของหลินต้งกระตุก เป็นเรื่องประหลาดที่แม้แต่ราชันกลืนกินก็ไม่สามารถรับตราประทับอื่นๆได้ ดูเหมือนเรื่องเล่าลือที่เขาเคยได้ยินว่า ถ้าได้ตราประทับเทวลิขิตกลืนกินจะสามารถรับตราประทับเทวลิขิตหลายชิ้นได้นั้นไม่น่าเป็นเรื่องที่น่าเชื่อถือได้เลย โชคดีที่เขามีสัมพันธ์อันดีกับตราประทับเทวลิขิต แม้ว่าเขาจะไม่ค่อยเข้าใจมันดีสักเท่าไหร่ มิฉะนั้นก็คงล้มเหลวไปแล้วเหมือนกัน อย่าบอกนะ เจ้าคิดจะให้เขานั่นสามารถเข้าไปถึงระดับอาจารย์น่ะ เพียงเพราะเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับตราประทับเทวลิขิตน่ะ ราชินีรัตติกาเลื่อนสายตาไปมองเหยียนและพูดเสียงเบา ดูท่าว่านางจะคาดเดาความคิดของเหยียนได้ หลายปีที่ผ่านมาก็มีจอมยุทธหลายคนที่มากพรสวรรค์ครอบครองข้า ทว่าจากการสังเกตลับๆข้าพบว่ามีเขาคนเดียวที่มีระดับความสัมพันธ์บางอย่างกับนายท่าน เหยียนพูด ไม่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรก็ตาม ช่างดูไร้แก่นสารนัก อาจารย์ไม่เคยพึ่งพาสิ่งดังกล่าวเพื่อไปถึงระดับสุดยอด จะรู้ได้ยังไง ถ้ายังไม่ได้ลอง พวกเราไม่มีโอกาสลองมากมายนัก ก่อนที่อาจารย์จะแผดเผากงล้อชีพจักร เขาให้ทางเลือกสุดท้ายเอาไว้ ราชินีรัตติกาหลุบตาต่ำลง น้ำเสียงของนางสงบและมั่นคง พวกเราพยายามอย่างที่สุดเพื่อช่วยน้องเล็ก นั่นเพราะอาจารย์บอกว่านางจะเป็นคนที่ก้าวเข้าสู่ระดับเขาได้มากที่สุด เหยียนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ย เป็นเรื่องที่ดีที่จะมีทางเลือกอื่น ราชินีรัตติกาลไม่ได้ตอบเรื่องนี้ นางเอนตัวพิงบัลลังก์มือของนางเท้าแก้มไว้แล้วพูดว่า แล้วแต่เจ้าเถอะ แต่ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยพวกเราได้เมื่อถึงเวลาวิกฤต ข้าเพิ่งตื่นขึ้น ไม่สามารถเปิดเผยตัวตนได้ มิฉะนั้นข้าจะดึงดูดความสนใจของพวกยี่มัวมากเกินไป ผู้อาวุโส เหตุผลที่เรามาที่นี่ไม่ได้เพื่อเถียงว่าใครจะเข้าถึงระดับท่านปรมาจารย์ผู้สร้าง ยามนี้ไอปีศาจของตารางปีศาจกำลังแทรกซึมออกไปสู่โลกภายนอก และเป็นอันตรายต่อเผ่ามังกรข้างบน หากไม่สามารถควบคุมได้ ก็จะเปิดเผยตำแหน่งของตารางปีศาจได้ จิตใจของหลินต้งสงบลง เมื่อได้ฟังข้อถกเถียงระหว่างสองคนในที่สุดก็พูดออกมาอย่างแผ่วเบา ข้าตรวจพบเรื่องนี้ตั้งแต่ข้าตื่นขึ้นมา ราชินีรัตติกาตอบเสียงเอ่ย คนเหล่านั้นก็ยังไร้ประโยชน์ตามเคย แค่ไอยี่มัวที่รั่วไหลก็ยังแก้ปัญหาไม่ได้เลย พวกปีศาจเฒ่าในเผ่าไม่คิดจะช่วยอะไรหน่อยหรือไง นางหยุดพูดพักหนึ่งแล้วก้มมองหลินต้ง จากนั้นมุมปากก็ยกขึ้นเล็กน้อย เจ้าไม่ได้โกรธข้าที่ข้าไม่ยอมรับเจ้าในก่อนหน้านี้เหรอ หลินต้งหน้านิ่งก่อนจะตอบกลับว่า ท่านไม่ผิดหรอก ความเกี่ยวข้องนั้นไม่มีความหมายชัดในทุกด้าน นอกจากนี้แม้ว่าตราประทับเทวลิขิตจะทรงพลัง แต่ก็เป็นวัตถุภายนอก ถ้ามีใครสามารถก้าวไปถึงระดับของท่านปรมาจารย์ผู้สร้าง โดยแค่พึ่งพาปัจจัยภายนอก งั้นคงก็ไม่ใช่มีจอมยุทธเพียงหนึ่งเดียว ที่จะประสบความสำเร็จในระดับท่านปรมาจารย์ผู้สร้างได้ หลังจากเวลาผ่านมาเนิ่นนานแล้ว ปฏิกิริยาของราชินีรัตติกาลดูเหมือนจะจดจ่ออยู่สักครู่ จากนั้นนางก็มองไปที่หลินต้งด้วยความสนใจ ครู่ต่อมานางก็หันไปทางเหยียนแล้วพูดยาวว่า คำพูดของเขาน่าเชื่อกว่าเจ้าซะอีก แต่ไม่ว่ายังไงข้าก็ยังเชื่อมั่นในตัวน้องเล็กมากกว่า เหยียนหัวเราะร่า จากนั้นก็พูดประโยคที่ค่อนข้างลึกซึ้ง เขารู้จักกับราชินีน้ำแข็งแล้ว ปั้ง ทันใดนั้น รัศมีอันน่าสะพรึงกลัวก็กวาดออกมาจากร่างของราชินีรัตติกาล ความสุขเปี่ยมล้นที่ไม่สามารถปกปิดได้กระจายไปทั่วใบหน้า ซึ่งแทบจะไม่แสดงอารมณ์มาโดยตลอด ดูเหมือนมีเกลียวเปลวไฟในดวงตาของนางกำลังลุกไหม้ ขณะที่นางจ้องมองหลินต้งและถามด้วยใจระทึกว่า น้องเล็กกลับชาติมาเกิดสำเร็จใช่ไหม หลินต้งรู้สึกช่วยไม่ได้ แต่ก็ยิ้มอย่างขมขื่นเมื่อเห็นความยินดีของราชินีรัตติกาล แค่คิดก็นรกแล้ว เขาปวดหัวทุกครั้งที่รู้ว่าอิงฮวนฮวนคือวิญญาณการกลับชาติมาเกิดของราชินีน้ำแข็งตัวจริงเสียงจริง แต่คนเหล่านี้กลับทำท่าดีใจจะเป็นจะตายเมื่อทราบข่าวนี้ แค่ไม่เพียงนางกลับมาเกิด แต่ราชินีน้ำแข็งคนปัจจุบันก็เป็นคนรักของเจ้านี่ เหยียนส่งเสียงหัวเราะแปลกประหลาด ราชินีรัตติกาลผงะไป ความประหลาดใจฉาบบนใบหน้า จากนั้นก็หัวเราะขึ้นโดยไม่รู้ตัว สายตาของนางมีริ้วอารมณ์บางอย่าง ขณะจ้องมองหลินต้งและถามว่า น้องเล็กผู้เยือกเย็นยิ่งกว่าเทือกเขาน้ำแข็งหมื่นปี ชอบคนเป็นด้วยเหรอ ขอแก้ไขหน่อย นางชื่ออิงฮวนฮวน ไม่ใช่ราชินีน้ำแข็ง หลินต้งพูดแบบหมดแรง ใครในโลกนี้จะกล้ามีความรู้สึกดีต่อราชินีน้ำแข็ง อิงฮวนฮวน ชื่อเพราะดี แต่ว่าราชินีรัตติกาหยุดพูดแวบหนึ่งและพูดต่อว่า อีกไม่นาน นางก็จะกลับคืนสู่การเป็นราชินีน้ำแข็ง แววตาของหลินต้งคมปราบในเสี้ยววินาที ทว่าก็จางหายไปอย่างรวดเร็วและเขาก็เงียบลง หรือไปเถอะ อย่าพูดถึงเรื่องนี้ จุดมุ่งหมายของเราในการมาที่นี่ก็เพื่อแก้ปัญหาของตารางปีศาจเยียนยิ้มเปลี่ยนหัวข้อโดยฉับพลัน ตอนนี้เจ้าสามารถควบคุมตารางปีศาจได้แล้วใช่หรือไม่ ราชินีน้ำแข็งรัตติกาลพยักหน้า ดวงตาสีดำฉายประกายดุร้ายและเยือกเย็นรุนแรง นางกวาดมองตารางปีศาจอันใหญ่โตและกล่าวว่า แม้ว่าข้าจะเพิ่งตื่นไม่นานมานี้ แต่พวกยี่มัวที่ถูกปิดผนึกไว้ที่นี่นับล้านตัว ก็ได้รับการชำระล้างให้บริสุทธิ์ไปแล้วส่วนใหญ่ ตอนนี้ที่หลงเหลืออยู่เป็นพวกที่ทรงพลัง แต่ว่าไม่อีกไม่นานแล้วล่ะ พวกมันจะถูกกำจัดอย่างสมบูรณ์เช่นกัน ยี่มัวนับล้านหลินต้งรู้สึกว่าหนังหัวถูกกระชากออกเมื่อได้ยินจำนวนมหาศาลนี้ สมกับเป็นสถานที่ที่ปิดผนึกจำนวนยี่มัวมากที่สุดจริงๆ ข้าจะซ่อมแซมรอยรั่วในตารางปีศาจ แต่พวกเจ้าทั้งสองจะต้องแก้ปัญหาไอยี่มัวที่ลุกล้ำออกไปภายนอกเอง ข้ายังไม่สามารถออกจากที่แห่งนี้ได้ ราชินีรัตติกาลกล่าว ปริมาณไอยี่มัวข้างบนน่ากลัวอยู่เหมือนกัน เหยียนกล่าวยังช่วยไม่ได้ ปัจจุบันหลินต้งเพิ่งจะอยู่ระดับสื่อเสวียนขั้นต้น และเขาก็ยังไม่ฟื้นตัวเต็มที่ ความสามารถของพวกเขาถูกจำกัดไว้มาก ความกล้าหาญในอดีตของเจ้าหายไปไหนหมด ราชินีรัตติกาลหัวเราะเยาะ พวกเจ้าทุกคนนิทราอยู่ใต้การควบคุมของราชันกลืนกินจนถึงตอนนี้ พลังของเจ้ายังไม่ได้สูญหายไป เหยียนเบ้ปาก จากนั้นเขาก็หยุดพูด จ้องมองท่าทางของราชินีรัตติกาลที่ดิ่งลง ในที่สุดก็ถอนหายใจเลือกที่จะเงียบ หลินต้งไม่ได้พูดอะไรกับภาพที่เห็น เขาตระหนักดีว่าราชันกลืนกินสละกงล้อชีพจักรเพื่อใช้พลังที่เหลืออยู่ปกป้องเจ้าแห่งตราประทับเทวลิขิตอีก6คน ความเงียบกินเวลาต่อเนื่องไปครู่หนึ่งก่อนที่ราชินีรัตติกาจะรู้สึกตัวเป็นคนแรก นางเหลือบมองหลินต้งและกำมือแน่น ลูกปัดแก้ว5เม็ดขนาดเท่ากำปั้นอุบัติขึ้นในความมืด นี่คือรูปปัดปราบปีศาจซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าทิ้งเอาไว้ เจ้าน่าจะใช้เพื่อแก้ปัญหาไอยี่มัวที่เล็ดลอดออกไปได้หลินต้งมองลูกปัดลูกแก้วสีดำ5ลูกที่บินเข้ามาหา เขาเอื้อมมือจับอย่างระมัดระวัง เขาหลีตาแคบลงในทันที แต่โดนลูกปัดนี้ เขาก็สัมผัสได้ถึงระลอกคลื่นที่น่ากลัวกระจายออกมาจากลูกปัดแก้วสีดำทั้ง5กระทั่งจอมยุทธขุมพลังจ้วนหลุนยังประสบปัญหาถ้าไปแตะต้องมันเข้า สมกับเป็นราชินีรัตติกาจริงๆหลินต้งถอนหายใจดีช่างใจกว้างเสียจริง พวกเจ้าออกไปกันก่อนเถอะ ข้าจะผนึกตารางปีศาจแล้ว ครั้งหน้าที่เราพบกัน ข้าน่าจะตื่นอย่างสมบูรณ์แล้ว ราชินีรัตติการโบกมือส่งสัญญาณไล่ทั้งสองไกลๆหลินต้งมองเหยียนที่พยักหน้ามาให้ โดยไม่ชักช้าเขาก็ประสานมือคำนับราชินีรัตติการเก็บลูกปัดปราบปีศาจไว้และหันไป เหยียนกำลังจะตามไปจู่ๆเสียงที่มีเพียงเขาคนเดียวได้ยินก็สะท้อนเข้ามาในโสตประสาทเมื่อเขาหันหลังกลับ เหยียน ข้าหวังว่าเจ้าจะช่วยพวกเราในอนาคต เจ้ารู้ดีที่สุดว่าสงครามมหายุทธยังไม่สิ้นสุดลง ร่างของเหยียนชะงักไปชั่วคราว แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร เขาเคลื่อนไหวตามหลินต้งที่อยู่ข้างหน้าไป แล้วหายวับเข้าไปในร่างของอีกฝ่าย ราชินีรัตติกาลนั่งบนบัลลังก์เฝ้ามองหลินต้งที่ค่อยๆหายไปจากสายตา ร่องรอยแห่งความคาดหวังเพิ่มขึ้นในแววตา นางกระชับมือพึมพำกับตนเอง น้องเล็ก เจ้าไม่ต้องห่วง พวกเราจะช่วยให้เจ้าไปถึงระดับอาจารย์ให้ได้ เพราะนี่เป็นสิ่งเดียว และเป็นสิ่งเดียวที่เพียงมีเพียงเจ้าเท่านั้นที่จะทำได้ ณขอบทะเลหมอกยี่มัวอันปั่นป่วน หยวนเฉียนและคนอื่นๆจ้องมองภาพเบื้องหน้าอย่างเคร่งเครียด เมื่อเวลาผ่านไปความเครียดบนใบหน้าของพวกเขาทวีความรุนแรงขึ้น นอกจากนี้ยังมีความวิตกแฝงอยู่อีกด้วย ท่านพ่อ ทำไมยังไม่มีข่าวจากเขาเลย เซียวซินรออดทนไม่ไหวกับสถานการณ์จนต้องเอ่ยปากถามเสียงสั่น อาการวิตกกังวลกระจายเต็มสองตาของนาง เนื่องจากเรื่องนี้ส่งผลกระทบต่อเผ่ามังกร เขาน่าจะผ่านทะเลหมอกกำลังเข้าสู่ตารางปีศาจเบื้องล่างละมั้ง หยวนเฉียนกล่าวช้าๆ ตารางปีศาจ แม้แต่ท่านประมุขเข้าไปในนั้นยังไม่ได้เลย ผู้อาวุโสเผ่าคนหนึ่งพูดอย่างตกตะลึง เห็นได้ชัดว่าเขาพอจะรู้เรื่องเกี่ยวกับตารางปีศาจมาบ้าง หยวนเฉียนพยักหน้าเห็นด้วย ครั้งหนึ่งตัวเขาเคยจะเข้าไปในนั้น ทว่ากลับจบลงด้วยสภาพน่าสังเวช นอกจากนี้รัศมีสลัวรางที่ปรากฏในตารางปีศาจก็น่าหวาดหวั่นสำหรับตัวเขาในปัจจุบัน ที่จริงเขาเคยขอเข้าไปพบกับเหล่าตาเฒ่าพันปีของเผ่าเก็บตัวเพื่อบ่มเพาะขุมพลังเพื่อสอบถาม ทว่าการเข้าไปในตารางปีศาจเป็นกฎเหล็กที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าเลยทีเดียว คนเหล่านั้นจึงปฏิเสธที่จะพูดถึง คนสำคัญที่กล่าวน่าจะอยู่ในตารางปีศาจ เขาต้องขอเข้าไปเพื่อขอคำแนะนำ นี่อาจเป็นเหตุผลข้อหนึ่งที่เขาแนะนำกับเรา กลุ่มผู้อาวุโสพยักหน้าและกล่าวว่า ตอนนี้พวกเราทำได้ก็คือเฝ้ารอให้เขากลับมาอย่างปลอดภัย เชื่อในสายตาของชิงจื้อเถอะหยวนเฉียนยิ้มสองมือของเขาไพล่หลังเอาไว้จากนั้นเขาก็หลับตาลงรอคอยอย่างเงียบๆเมื่อเห็นภาพตรงหน้าคนอื่นๆก็ได้แต่กดความไม่สบายใจและรออย่างสงบการรอคอยนี้กินเวลาครึ่งชั่วโมงก่อนที่หยวนเฉียนจะลืมตาขณะที่ความไม่สบายใจของทุกคนในใจเพิ่มขึ้นรุนแรงจู่ๆดวงตาของเขาก็ฉายแสงแห่งความสุขเมื่อจ้องมองไปที่ทะเลหมอก ว่าทันใดนั้นทะเลหมอกก็ปั่นป่วนก่อนที่ร่างแสงร่างหนึ่งจะทะยานออกมาสายฟ้าสีดำที่แล่นแปรปราบขณะที่ไอยี่บัวโอบล้อมรอบร่างของเขาถูกชำระอย่างสะอาดหมดจด เขากลับมาแล้วทุกคนดีใจที่เห็นร่างพุ่งขึ้นมาร่างนั้นเหาะเหินผิวตัวลงเบื้องล่างและเบื้องหน้าของทุกคนม่านแสงรอบร่างเขาจางลงเผยรูปลักษณ์ของหลินต้งที่เข้าไปตารางปีศาจเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ สหายน้อยหลินต้งเป็นอย่างไรบ้างหยวนเฉียนรีบถามเมื่อเห็นชายหนุ่ม ไม่ได้ทำให้พวกท่านผิดหวังเลยลินต้งยิ้มและพูดต่อมีรอยแตกเกิดขึ้นประปรายในตารางปีศาจทำให้ไอยี่มัวเหล่านี้แทรกซึมขึ้นมาตอนนี้ผู้อาวุโสท่านนั้นกำลังเริ่มซ่อมแซมรอยแตกต่างๆต่อไปที่เหลือก็จัดการไอยี่มัวที่รั่วไหลออกมาให้บริสุทธิ์ปัญหาทุกอย่างก็จะจบลง เหล่าผู้อาวุโสของเผ่าโบราณดูเผยความสุขบนใบหน้าเมื่อได้ฟังประโยคดังกล่าวหยวนเฉียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกหากลินต้งไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อาจจะทำให้เขาต้องเสี่ยงเพื่อเรียกผู้อาวุโสเฒ่าที่กำลังบ่มเพาะขุมพลังออกมา แล้วคนที่อยู่เบื้องล่างไม่ได้ออกมาด้วยเหรอหยวนเฉียนกวาดมองทะเลหมอกเบื้องล่างและยิ้มถามเขาค่อนข้างอยากรู้เกี่ยวกับบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่อยู่ในตารางปีศาจ นางต้องควบคุมตารางปีศาจไม่สามารถออกไปไหนได้ชั่วคราวแต่ข้าเชื่อว่าในอนาคตนางต้องขึ้นมาอย่างแน่นอนลินต้งหันกลับไปจ้องมองทะเลหมอกไอยี่มัวที่กำลังปั่นป่วนเขาตระหนักดีว่าวันที่ราชินีรัตติกาลออกมาจากตารางปีศาจโลกอาจอยู่ในสถานการณ์หายนะแล้วก็เป็นได้หยวนเฉียนพยักหน้าไม่ได้ซักถามต่อเขาชี้ไปที่ทะเลหมอกแล้วปัญหานี้เราจะจัดการกันอย่างไรแม้ว่าทะเลหมอกไอยี่มัวจะถูกตัดพลังงานทว่าก็สะสมพลังมาเนิ่นนานหลายปีหากไม่มีวิธีการเฉพาะอย่างก็เป็นเรื่องยากมากที่จะจัดการกับปัญหาเหล่านี้แต่เขาก็มีความเชื่อว่าเมื่อหลินต้งเข้าไปในตารางปีศาจได้ก็เป็นไปได้ที่เขาจะได้รับทักษะพิเศษในการจัดการทะเลหมอกเบื้องหน้านี้ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ข้าลินต้งเอ่ยเสียงนุ่มทะเลหมอกไอยี่มัวที่นี่สั่งสมความหนาแน่นเอาไว้มากเมื่อเทียบกับทะเลหมอกโลหิตในหอบรรพบุรุษของเผ่าเก้าหางถ้าเขาต้องพึ่งพาเพียงขุมพลังของตนคงต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2-3 ปีในการชำระล้างไอเหล่านี้ให้บริสุทธิ์ทว่าเขาไม่มีเวลามากขนาดนั้น คงต้องรบกวนสหายน้อยหลินต้งแล้วหยวนเฉินยิ้มบางส่วนเซียวซินกับเราผู้อาวุโสด้านข้างก็พากันถอนหายใจอย่างเงียบๆอย่างโล่งอกแววตาไม่มีข้อกังขาใดๆอีกแล้วเมื่อมองไปที่หลินต้งหลินต้งพยักหน้าแล้วพุ่งตัวไปบนท้องฟ้าเหนือทะเลหมอกการปรากฏตัวฉับพลันของเขาทำเอามวลหมอกเริ่มบ้าคลั่งไอยี่มัวจำนวนมหาศาลวิ่งรวมตัวกันก่อร่างเป็นอสรพิษร้ายส่งเสียงขู่ฟ่อฉกใส่หลินต้ง ถึงตอนนี้แกยังกล้าทำพยองอีกเหรอหลินต้งปล่อยเสียงหัวเราะเย็นชาขณะที่มองไปที่อสรพิษไอยี่มัวที่กำลังพุ่งเข้ามาทว่าเขาไม่ได้ออกกระบวนท่าใดๆกลับมีเพียงแสงอบอุ่นสีขาวราวกับแสงตะวันกวาดออกมาจากภายในร่างของเขา วาบวาบภายใต้แสงอบอุ่นอสรพิษร้ายที่กำลังจู่โจมก็ส่งเสียงร้องกรีดลั่นขณะเดียวกันลูกคลื่นปีศาจบนร่างขนาดใหญ่ก็หายวับไปในอัตราที่น่าตกใจชั่วเวลา10 กว่าวินาทีมันก็แตกสลายไปอย่างสิ้นเชิง ดูเหมือนว่าหลินต้งจะมีความสามารถพิเศษที่จะจัดการยี่มัวได้หยวนเฉียนมองไปที่แสงอบอุ่นและอมยิ้มจากสายตาที่เฉียบแหลมเขาบอกได้เลยว่าพลังของแสงสีขาวแตกต่างจากตราประทับเทวลิขิตแต่ก็มีความสามารถที่น่าตกใจในการชำระล้างไอยี่มัวให้บริสุทธิ์ แต่ว่าการกระทำเช่นนี้เขาจะกระตุ้นทั้งทะเลหมอกปีศาจรุมโจมตีเขาเพียงคนเดียวผู้โสคนหนึ่งกล่าวขึ้นพวกเขาตระหนักดีถึงพลังของทะเลนี้ในอดีตพวกเขาก็พยายามชำระล้างให้พวกมันสะอาดสุดท้ายก็เป็นพวกเขาเองที่ตกอยู่ในสภาพน่าสังเวชจากการตอบโต้นั้นถ้าไม่ใช่พวกเขาได้เตรียมการมาไว้เป็นอย่างดีก็คงเป็นเรื่องยากที่จะหนีออกมาได้ ปัง เมื่อสิ้นเสียงของชายหนุ่มพวกเขาก็ได้ยินเสียงคร่ำครวญแสบแก้วหูจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งขึ้นมาออกมาจากทะเลหมอกฉับพลันทั้งผืนทะเลก็ดูคลุ้มคลั่งขึ้นมาขณะที่รังสีปีศาจจำนวนมากถูกยิงออกมาปรากฏภาพปีศาจนับหมื่นก่อตัวเป็นคลื่นยักษ์ที่บ้าคลั่งกวาดไปหาหลินต้งที่ยืนอยู่บนอากาศอย่างน่าสยดสยองหลินต้งยืนนิ่งสายตาจับจ้องไปที่ทะเลหมอกที่ปั่นป่วนเขากำมือก่อนที่ลูกแก้วสีดำจะปรากฏขึ้นด้วยการสะบัดนิ้วลูกปัดแก้วก็กลายเป็นลำแสงสีดำยิงไปข้างหน้าจากนั้นก็ปะทะเข้ากับคลื่นปีศาจขนาดมหึมาตูม เกิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวในทะเลหมอกหลังจากนั้นทุกคนก็เห็นม่านแสงสีดำกระจายไปทั่วทุกทิศทางไอยี่มัวหนาแน่นที่สัมผัสกับม่านนี้กลายเป็นหมอกขาวและหายวับไปกับตาชา แสงสีดำแล่นพร่านลงไปทะเลหมอกที่อัดแน่นไปด้วยไอยี่มัวที่น่าสะพรึงกลัวก็เริ่มถูกชำระล้างให้บริสุทธิ์เกิดพื้นที่ว่างเปล่าขนาดมหึมาขึ้นรอบๆรัศมีปีศาจที่รายรอบก็จางลงทีละน้อยละน้อยเวลาเพียงพริบตาหนึ่ง 1 ใน 3ของทะเลหมอกก็กลายเป็นบริสุทธิ์ หยวนเฉียนและพรรคพวกตกตะลึงกับภาพที่เห็นเบื้องหน้าเห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่คาดคิดว่าหลินต้งจะมีประสิทธิภาพที่น่ากลัวขนาดนี้ แสงสีดำนั่นช่างแข็งแกร่งยิ่งนักหยวนเฉียนพึมพำกับตนเองก่อนที่จะหลีตาแคบลงสายตากวาดมองไปในส่วนลึกที่สุดของทะเลหมอกและพูดเบาๆว่า นั่นน่าจะเป็นวัตถุบางอย่างที่มอบให้กับหลินต้งจากจอมยุทธคนสำคัญที่อยู่ในตารางปีศาจ ดูเหมือนว่าปัญหาของเผ่ามังกรจะแก้แล้วเสร็จแล้วในวันนี้ขณะที่หยวนเฉียนถอนหายใจด้วยความโล่งอกเฮือกใหญ่หลินต้งที่ลอยอยู่กลางอากาศก็กำมือแน่นทันใดนั้นลูกปัดปีศาจก็ปรากฏขึ้นอีกสองลูกเขาตวัดนิ้วก่อนที่ลำแสงสีดำสองสายจะยิงลงไปที่ทะเลหมอกเบื้องล่างบึ้มบึ้ม เสียงต่ำลึกก้องกังวานไปทั่วสถานที่ไม่นานทะเลหมอกก็ปั่นป่วนอย่างรุนแรงเสียงคำรามคมชัดแผดลั่นออกมาขณะที่ลำแสงสีดำสองสายว่ายวนอยู่ภายในไอปีศาจที่แม้แต่จอมยุทธระดับจ้วนหลุนก็ไม่กล้าสัมผัสกลับสลายตัวด้วยความเร็วที่น่ากลัวในทุกๆที่ที่มันว่ายผ่าน ไอชั่วร้ายค่อยๆจางหายไปความมืดมนจากใต้ดินก็ถูกปัดเป่าออกไปทีละน้อยหลินต้งก้มหัวลงก็มองเห็นทะเลหมอกกำลังสลายตัวไปอย่างรวดเร็วเขารู้สึกชื่นชมโดยไม่รู้ตัวสมแล้วที่เป็นเจ้าแห่งตราประทับโบราณใน1 ใน 8ทักษะของนางเหนือชั้นกว่าจอมยุทธระดับหลุนหุยหลายขุมเลยทีเดียวทะเลหมอกเบื้องล่างได้รับการชำระล้างจนบริสุทธิ์โดยลูกปัดปีศาจตอนนี้หลินต้งยังเหลือลูกปัดแก้วอีก2ลูกทว่าเขาไม่คิดจะส่งวัตถุนี้ให้กับเผ่ามังกรเมื่อพิจารณาถึงพลังของพวกมันดูเหมือนว่าเขาสามารถใช้มันเพื่อบังคับให้ศัตรูที่อยู่ในระดับหลุนหุยต้องชดใช้อย่างสาสมเมื่อเขาหาช่องโหว่ได้ขณะที่ทะเลหมอกหายไปหลุมดำขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าสายตาทุกคนหลุมนี้กว้างใหญ่ไพศาลและมีความมืดมิดหาที่ใดเปรียบเพียงเห็นหลุมรามไร้ก้นแวบเดียวก็ทำให้ความรู้สึกในใจของผู้คนนั้นหนาวสะท้านไปถึงวิญญาณเลยทีเดียว ภายใต้หลุมดำขนาดใหญ่นี้ซ่อนเร้นตารางปีศาจ1 ใน 3แห่งโลกเอาไว้หลินต้งทะยานตัวกลับมาหากลุ่มของหยวนเฉียน ท่านประมุขหยวนเฉียนข้าได้จัดการชำระทะเลหมอกไอยี่มัวเรียบร้อยทว่าเป็นการดีที่สุดที่จะไม่เข้าไปใกล้เขตตารางปีศาจในอนาคตไม่งั้นถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นชนเผ่ามังกรคงจะประสบมหันตภัยใหญ่หลวงได้ จากที่ราชินีรัตติการบอกดูเหมือนว่าการล้างบางของตารางปีศาจได้มาถึงจุดหลักที่สำคัญแล้วหากมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นพวกไอยี่มัวเล็ดลอดออกมาได้เผ่ามังกรจะกลายเป็นด่านหน้าที่ต้องรับศึกก่อน เข้าใจแล้วหยวนเฉียนพยักหน้าเปลี่ยนประเด็นสหายน้อยหลินต้งไม่ต้องห่วงข้าจะผนึกพื้นที่นี้ไม่มีใครสักคนในเผ่าที่จะได้รับอนุญาตให้เข้าไป นอกจากนี้เราต้องขอบใจสหายน้อยหลินต้งจริงๆหลินต้งโบกมือตอบน้ำเสียงของเขาตรงไปตรงมาอย่างที่สุด ท่านประมุขกล่าวอะไรเช่นนั้นในฐานะผู้ครอบครองตาประทับเทวลิขิตการทำลายยี่มัวก็เป็นหน้าที่ของข้าอยู่แล้ว ฮ่าฮ่าหยวนเฉียนคลี่ยิ้มที่แฝงไปด้วยความลึกซึ้งไม่มีใครรู้ว่าเขาเข้าใจความจริงในคำพูดของหลินต้งหรือไม่จากนั้นเขาก็พูดว่า ถ้าหลินต้งต้องการอะไรก็โปรดบอกข้ามาเผ่ามังกรจะไม่ลังเลที่เสาะหาเพื่อเติมเต็มความต้องการของเจ้า รอคำพูดนี้อยู่พอดีเลยหลินต้งคิดคำพูดนี้ในใจเขารู้สึกกังวลมากที่จะให้หยวนเฉียนยอมรับคำพูดของเขาถ้าเป็นอย่างนั้นเขาอาจจะจบลงด้วยการร้องไห้ตัวเขาอุตส่าห์ทำงานหนักและเสี่ยงชีวิตของตนปีหนำซ้ำยังเกือบถูกราชินีรัตติการสังหารไปแล้วไม่ยุติธรรมเลยที่เขาจะไม่ได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากลับมา <laughs> ในเมื่อท่านประมุขกล่าวเช่นนั้นข้าก็ไม่เกรงใจละหลินต้งมองไปที่หยวนเฉียนพยายามคลี่ยิ้มรอยยิ้มสดใส ข้าไม่ต้องการอะไรมากหรอกนอกจากหวังว่าท่านประมุขจะยอมให้ข้าลงไปในบ่อมังกรแปรสภาพ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ 7 เรียบร้อยแล้วนะครับแหมก็ ภูมิแพ้ขึ้นอีกแล้วนะคัดจมูกไม่ได้ป่วยนะแต่มันเป็นอาการคัดจมูกน้ำมูกไหลเป็นธรรมดาของคนที่เป็นภูมิแพ้ก็จะเข้าใจนะครับ แล้วพอมันอ่านไปมันก็จะแบบว่า คัดจมูกอะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ
Chance to be ruthless.